สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูสิบหน่วยล่าง 9 ชุด เข้ามาแล้ว 3 งวด งวดนี้เป็นงวดที่ 4 นะครับดูงวดที่ 1 นี่หลัก 10 หลักหน่วยออกได้ 1 7 งวดที่ 2 6 2 9 งวดที่ 3 งวดที่แล้วได้ 7 0 มาดูงวดที่ 4 กันครับ หลัก 10ใช้หลักแสนบวกด้วย 10 บน บวกด้วย หลักหน่วย 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 2 ครั้ง ก็จะเป็น 5 บวก 2 บวก 7 บวก 7 จะเป็น 21 เดินหน้าต่อ 2 ต่อเป็น 1 2 3 ใช้ 1 มาเดินหน้าต่อนะครับ ส่วนหลักหน่วย ใช้หลัก 10 ล่างบวกด้วยหลักหน่วยล่าง บวกด้วยร้อยหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 บวกด้วยร้อยท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 บวกด้วยหลักร้อยท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 ก็จะเป็น 7 บวก 0 บวก 0 บวก 2 บวก 9 ได้ 18 นำ 8 ตัวเดียวมาตั้งตัวที่ 1 ก็บวกเพิ่มไป 1 ก็จะเป็น 9 ตัวที่ 2 บวกเพิ่มไป 2 ก็จะเป็น 1 ได้ 8 9 1 จับคู่ก็จะได้ 18 19 11 28 29 21 แล้วก็ 38 39 31 นี่คืองวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 64 นี่เป็นเพียงแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณทุกท่านที่เข้าชมวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ